สองแสนห้าหมื่นดอง
สองแสนห้าหมื่นดงค่ะ
คิดเป็นเงินไทย
ก็อยู่ประมาณ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อคน
ใช่ครับ หกสิบปีแล้วครับ
หกสิบปีแล้วเนาะ เต็มไปด้วยหมอกครับมองไม่เห็นอะไรเลย
มาอยู่นี่สิบสี่ปีแล้วค่ะ
โอ้โห มาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
เพิ่งมา
เอ้า
เพิ่งอพยพมา
สวัสดีครับ มาถึงหมู่บ้านคัดคัด หมู่บ้านกัดกัดแล้วนะครับ โอ้โหหมอก ดูหมอกครับ เมืองในหมอกจริงๆหมู่บ้านนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน ชาวเขานะครับ ชาวเขาเผ่าม้ง ก็จะขายสินค้าหลากหลายนะครับ เชิญชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเดิน ปกติที่นี่นะครับจะมีบรรยากาศที่สวยงามนะครับ แต่วันนี้อีกวันหนึ่งในทุกๆวันนะครับ เต็มไปด้วยหมอก มองอะไรก็ไม่เห็นนะครับ โอ้โห มันมองไม่เห็นอะไรเลย แล้วเราจะดูอะไรนอกจากดูหมอก
ดูจากก็ดูผ่านหมอกลงไปค่ะพี่
ดูผ่านหมอก <laughs> มาจากกาฬสินธุ์ครับร้อยเอ็ดครับเรามาจากไหนครับ
พี่มาจากจังหวัดไหนคะเนี่ย หนูว่ามาจากเชียงรายแต่พี่ๆเขามาจากนครนายก
อ๋อเหรอ อ๋อ
กลับวันไหนคะเนี่ย
นี่เขามี
กลับวันไหนคะ
วันที่วันที่สิบครับ
อ๋อวันเดียวกันวันเดียวกัน
ครับผมนี่ก็มีแผนว่าจะไปเชียงรายอยู่พอดีมีเพื่อนอยู่ที่นู่น
อ๋อ
อ่าวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ซาปา ไร้บรรยากาศที่เราจะมองเห็นอะไรนอกจากเมฆหมอกเท่านั้นนะครับ ในแต่ละร้านก็จะขายสินค้า เป็นเป็นสินค้าของชาว ชาวม้งนะครับ อ่าก็เป็นชุดม้งสวยๆ
ใส่นี่แล้วใส่แบบนี้เข้าไปเลย
แต่งก็แต่งมา
มาค่ะพี่อ้นพี่อ้นเอาสีอะไรเอาชุดอะไร
เอาเอาชุดไหน
ใครจะ ใครจะแปลงโฉมตัวเองเป็นสาวชาวม้งก็ได้นะครับ อ๋อชุดสวยๆ ทางคณะทัวร์ที่มานะครับก็จะมาเช่าชุดสวยๆของชาวม้งนะครับ อ่าขอขอ
อันนี้มงโก
ขอดูหน่อยนะครับนี่ชุดชุดนี้เท่าไหร่ครับด็อกเตอร์
ชุดนี้สองร้อยห้าสิบ
อ่าสอง
เอ่อสองสองแสนห้าหมื่น
สองแสนห้าหมื่นดอง
สองแสนห้าหมื่นดงค่ะ
คิดเป็นเงินไทย
ก็อยู่ประมาณ
อ๋อสามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าค่ะ
คือมีกำหนดไหมว่าส่งเวลาอ๋อ
ไม่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะถ่ายรูปเสร็จแล้วก็มา
เรา เราต้องมีอะไรไหมที่แบบเป็น
ไม่ต้องค่ะ
อ๋อไม่ต้อง
ที่นี่คือเราไม่ต้องมาเส้นเดียวอยู่แล้ว
อ๋อ ที่นี่ก็จะมี ร้านขายกาแฟด้วยนะครับที่ หมู่บ้านกัดกัดนะครับ ขายกาแฟแต่ละร้านก็จะขาย พวกชุด พี่น้องชาวม้งนะครับ สวยๆงามๆเนี่ยแต่ละร้าน ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นชุดผู้หญิงมากกว่าชุดผู้ชายนะครับ ชุดผู้หญิงจะค่อนข้างจะเยอะเลย ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับก็ นักท่องเที่ยวก็จะมาดูชุดแล้วก็มาเช่าชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็ ชุดหนึ่งก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทย
อันนี้ก็โตโกไซมัส
อายุครับฟัง
คนญี่ปุ่นครับผมคนญี่ปุ่นครับ
โอ้คนญี่ปุ่นพูดไทยได้ อ่าพี่น้องชาวม้งนะครับหัวหน้าเผ่านะครับ
ยังไม่ยังไม่รวมกลุ่มเลย
อ่า ยังไม่รวมกลุ่มใช่ไหม อ่ามาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
เพิ่งมา
เอา
เพิ่งอพยพมา
เอาไหม
เรา เอา
ต้องเดี๋ยวเอาด็อกเตอร์ก่อนนะโอเค
เรา จะบอกว่าเรามาอยู่กี่ปี
สวัสดีครับพี่น้องชาวม้งอ่าพอดีพวกผมมาจากต่างถิ่นนะครับอยากจะสัมภาษณ์ว่าฟังภาษาพวกผมรู้เรื่องไหมครับภาษาไทยนี่
พอได้พอได้นิดหน่อยค่ะ
พอได้นิดหน่อยมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
มาอยู่นี่สิบสี่ปีแล้วค่ะ
โอ้โห สิบสี่ปี โอ้อ่าขอรบกวน เดินไปเป็นเพื่อนชมอ่าให้เป็นไกด์ได้ไหมครับอยากจะชมบรรยากาศครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคครับผม
<laughs> แม่มีแต่หัวเราะ
<laughs>
หอมแล้วนะครับหอมแล้ว
อ่าเชิญครับมาอยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
ครับ นานแล้วครับ
อืม
ประมาณหกสิบปีแล้วครับ
หกสิบปีแล้วเนาะ นี่ก็มาอยู่ที่นี่นานแล้วเนาะ
<laughs> ครับนานแล้วครับ
พูดไม่น่าพูดไทยถึงคล่อง
คล่องครับคล่อง
พูดไทยคล่องจริงๆเลย
ช่วยได้
โอเคครับขอ
ครับ
ขอไป
Let's go, let's go, go.
อืม อืม
Mua đồ đi em ơi. Khách vào đây mua cha mua.
ระวังรถนะครับไปไปขวามือ อันนี้เป็นหมู่บ้านกัดกัดครับของอ่า อ่าเมืองอ่าซาปาจังหวัดลาวไกลนะครับติดกับติดกับประเทศจีนนะครับ เป็นเมืองที่สวยงามหมู่บ้านกัดกัดเป็นอ่าหมู่บ้านของคนมอง ที่ อ่าซึ่งอ่า
หมู่บ้านของชาวไหนนะชาวม้ง
ชาวมงครับ
เอาชาวม้ง
ชาวมงแต่ภาษาเวียดนามว่ามง
อ๋อมองภาษาเวียดนาม
ครับผม ก็
อันนี้ทำไมเขาต้องใช้ถุง
มันมันลื่นนะครับใช้
อ๋อมันลื่นเหรอ อ๋อ เราต้องระวังเนาะ
ครับผมอ่า
โอเค
คือตรงนี้อ่ะฝรั่งเขาเข้ามาแล้วเห็นนะอากาศสวยบรรยากาศดีก็เลยสร้างขึ้นมาให้อ่าคนระดับสูงอ่ะอยู่อยู่พักอาศัยอยู่แล้วตอนนี้น่ะคนคนมงก็ต่อไปคนมงก็เข้าไปอยู่แล้วก็ สร้างเป็นหมู่บ้าน พอดีมันสวยงามอ่ะนักท่องเที่ยวก็มาเยอะมากเลยครับเข้าหมู่บ้านกั๊ตกั๊ตเราต้องซื้อตั๋วนะครับ
อืม
ตั๋วคนละเก้าหมื่นดองนะครับ
เก้าหมื่นดอง
ตกยี่อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ร้อยหกสิบบาทต่อคน
ใช่ครับ
อืม โอเค ก่อนจะเข้าไปชมหมู่บ้านกั๊ตกั๊ตนะครับ เราก็ต้องซื้อตั๋ว
ลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราผมไปตามนะครับ
ถ้าคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณร้อยห้าสิบบาทถึงร้อยหกสิบบาทนะครับ
เราลงไปเลยครับ
โอเค อืม ตอนนี้เราก็จะเดินลงไปชม อ่า ก็คือเดินไปช้อปปิ้ง เดินไป ชม ของหมู่บ้านคัดๆเหรอครับ อ่า ค่าเข้าชมก็ ต่อคนนั้นร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอ้ ไม่น้อยนะครับ วันหนึ่งนี่ก็คงจะทำยอดไม่ใช่น้อยๆนะครับ ยายกำลังสิทักนี่ยังไปแล้ว ของเราเราบ่มีเวียก อืม ร้านข้างหน้าสวยมากเลยครับ ดอกไม้สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง เราเดินจาก อ่า มาที่หมู่บ้านกั๊ตกั๊ตนะครับ ก็เดินลงมาเรื่อยๆ บ้านกั๊ตกั๊ต
คนละคนละสิบ
หมู่บ้านกั๊ตกั๊ต
คนละ เสียเงิน ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยมาเต็มเต็มเลยเอาหมดไอ เห็นมากไหมเนี่ย
หมอกมันหมอกเต็มไปหมดเลยนะครับ จนมองไม่เห็นข้างล่าง ผักกะหล่ำสิไม่ใช่ผักกาดเขาเรียกผักกะหล่ำ
เดี๋ยวจีหน่อยก็ตุ๊กตามาไทย
ก็จะมีพี่น้องชาวไทยนะครับ ก็มาเที่ยวกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ ใน ที่หมู่บ้านกั๊ตกั๊ตแห่งนี้นะครับ ก็ มันก็เต็มไปด้วยหมอก เต็มไปด้วยหมอก มองเห็นอะไรก็ไม่เห็น เต็มไปด้วยหมอกครับ มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้โห เนี่ยถ้าไม่มีหมอกมันก็คงจะสวยอะ แต่นี่มันมีหมอก เราก็ชมหมอกกันก็แล้วกันนะครับ เต็มไปด้วยหมอกเลย ขึ้นมาชั้นสามก็ ก็จะมี เป็นทางเดินให้ไป จุดชมวิวนะครับ แต่ด้วยสภาพ อากาศมันเต็มไปด้วยหมอก มันก็เลยมองไม่เห็นอะไร ก็เห็นแต่หมอกนะครับนี่ถ้าไม่มีหมอกเนี่ยถ้ามีหมอกจางๆเนี่ยก็คงจะสวยนะครับ โอ้โห ดูภาพบรรยากาศนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวจาก ทั่วสารทิศนะครับทั้งต่างประเทศก็ประเทศไทยก็เยอะนะครับวันนี้ก็มาเที่ยวที่หมู่บ้านกัดกัดกันนะครับ บรรยากาศในยามเช้าวันนี้เวลาประมาณ เกือบจะสี่โมงเช้าแล้วนะครับแต่บรรยากาศก็ปกคลุมไปด้วยหมอกนะครับ ปกคลุมไปด้วยหมอก ก็เขาจัดให้เป็นที่ เขาจัดให้ นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพนะครับหลากหลายหลากหลายมุมนะครับ จากถนนที่เรามานะครับก็จะเดินมา เป็นช่องเล็กๆลงมานะครับ นักท่องเที่ยวก็จะเดินลงมาก็จะมา ดูสินค้าของพี่น้องทางทาง เผ่าชาวม้งนะครับ อ่า ลงมาก็จะชมบรรยากาศ ซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านค้านะครับขายของพื้นบ้านพวกเสื้อผ้าพวกของใช้ อ่าเป็นของ กิฟต์ช็อปของพี่น้องทางของพี่น้องชาวม้งนะครับ หมอกเต็มไปหมดเลยเลยมองไม่เห็นอะไร เต็มไปด้วยหมอก นี่ก็จะมี ทางลงนะครับแต่ละร้านก็จะขายสินค้า อืม กระเป๋าหนัง ของแท้หรือของบ่แท้เนี่ย <laughs> ก็จะมีเนาะของแท้
สงสัยจะเป็นเอ่อ
เออของกอบเหนือ
หนังพี วี ซี
<laughs> พี วีซี
หนังแท้มันก็แพง
ครับ
แต่มันทนดิ
อืม
ถ้าซื้อซื้อหนังแท้ดีกว่า
นี่ครับเห็นไหมแต่ละร้านก็จะขาย สินค้าก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็จะเหมือนเหมือนกัน อืม ได้อะไรบ้างเนาะ
อู้สารพัดค่ะ
เหรอ แต่เดินขึ้นแล้วใช่ไหมกลับแล้วใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ครับผม
เพื่อนเพื่อนไปรอนานมากแล้ว
อ่าโชคดีนะครับ
ครับผม
<laughs> ครับ พี่น้องมาจากเชียงราย
หืม
มาจากเชียงราย
เจอกันแล้วเหรอ
ครับ เนื้อควายเออนี่เนื้อควายอันนี้เนื้อควายพี่น้องชาวไทยดำเนี่ยมากินเนี่ยนี่ข้าง
อ๋อ
ไทยดำแถวเดียนเบียนฟู เนาะ
อืม
เมืองแผนเมืองแพง โอ้ลงมาลึกนะครับนี่ไม่ต่ำกว่าสองสามร้อยเมตรด้วย นักท่องเที่ยวที่ที่มานะครับเขาก็จะมี ที่ใส่เขาเรียกว่าถุงเท้านั่นแหละ
Trăm nghìn thôi.
อ่าถุงเท้าใส่ กันน้ำไม่ให้น้ำเปียกไม่ให้ลื่น หรือกันโคลนกันดินนะครับ
Trăm nghìn cái bao.
อ่าอันละสิบห้าบาทคิดเป็นเงินไทย นะครับถ้าหน้าเนี้ยก็จะมี หมอกเยอะแล้วก็มีหมอกแล้วก็เปียกนะครับต้องซื้อถุงเท้าใส่นะครับ เพราะว่า ถ้าใส่เนี่ยหนึ่งมันกัน โคลน
Ừ, mình đi nếu mình ra đường lớn thì mình đi ra này đi này, ra bên kia ra bến bến xe luôn.
กัน ลื่นได้ นะครับ ก็หนึ่ง เลยก็คือไม่ โดนโคลนไม่เปียก รองเท้าจะไม่สกปรกนะครับ
Vâng, còn đi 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 xe ôm cũng được, đi xe ôm thẳng ra được.
ก็ใส่ รู้สึกว่าขายดีนะครับช่วงนี้ขายดีกว่าผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างของที่นี่นะครับ โอ้เป็นทางลงที่ลึกนะครับ ที่เดินลงมานี่ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเมตรแล้วนะครับ เดินลงมาก็จะมี พี่น้องชาวม้งเขาก็จะมาขาย สินค้านะครับแต่ละร้าน เขาเรียกว่าเดินลงภูนั่นแหละก็คือภูเขา สร้างบ้าน สร้าง <coughs> บ้านเรือนแล้วก็ขายสินค้าไปในตัวนะครับ
นี่คือตอนแรกอะไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่พอมันมันมีการท่องเที่ยวมาอีกแล้วคนก็มาเยอะด้วยเรื่อยๆครับแล้วตอนนี้มันเป็นหมู่บ้านที่มีจำนวนคนเยอะนะครับเยอะกว่าแต่ก่อนนะครับ
อืม
แล้วทุกบ้านจะมีการค้าขายด้วย โดยทำมือหรือว่าเขาซื้อแล้วเขาซื้อมาที่อื่นมาแล้วก็ขายต่อให้เรานี่แหละ
อืม อืม อืม
ส่วนใหญ่จะก็จะเป็นของทำมือนี่แหละครับเสื้อผ้า
ครับ
ของอุปกรณ์ แบบนวด แหวนทองนู่นนี่นั่นน่ะมีอยู่นะครับกระเป๋าเล็ก
อืม
ๆแล้วก็มีของกินของ ของแช่เหล้า ผลไม้แบบอบแห้งอะครับ
ครับ
ต่างๆครับผม โอเคอีกสักประมาณห้าสิบเมตรก็ถึงน้ำน้ำตกแล้วนะครับอันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองของซาปาเนื้อควายนะครับ
อืมเนื้อควาย
เนื้อควายอบเนื้อควายแห้งเนี่ยอบแห้ง
อืมเนื้อควายแห้ง
โอ้โฮ
อ่านี่คือเนื้อควาย เคยเห็นแต่กับพี่น้องเมืองแถงอ่ะ เมืองแถงเดียนเบียนฟู เมืองแถง นะครับ เออกินเนื้อควายกัน
อันนี้คือแบบเป็นยำไปแล้วอะเมนู
นะครับ อันนี้ยำไปแล้วสามารถกินได้เลยเนาะ อืม มันก็คือเนื้อควาย แห้งนะครับ หลายร้านก็จะขายเหมือนเหมือนกัน ทางนี้ก็คือตั้งแต่มานี่เดินลงอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นทางเดินลงภูเขานั่นแหละ เห็นไกด์ก็บอกว่าเดิมนะก็จะมีหมู่บ้านไม่กี่หมู่บ้าน ที่เขาสร้างไว้ แล้วก็ต่อมาเรื่อยๆก็จะมี นักท่องเที่ยว มา ก็จะขยายหมู่บ้าน นะออกมาอยู่ที่นี่
ถึงน้ำตกแล้วนะครับ ห้าสิบเมตรก็ถึงน้ำตกของกัดกัดแล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะชาวฝรั่งมาแล้วเห็นตรงนี้มันน่าอยู่ ก็เลยเขาสร้างขึ้นมาเป็นที่พักอาศัยของผู้ ผู้ใหญ่ของผู้ยิ่งใหญ่ของ ชาวฝรั่งเศสอะแล้วตั้งชื่อว่ากัดกัดเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ตรงนี้มีน้ำตกและตอนนี้ล่ะมีแต่คนของหมู่บ้านกัดกัด ซึ่งเป็นคนมงนะครับ ที่อาศัยอยู่นะครับ
นี่ อาหารอะไร
ไก่ย่างเป็ดย่างหมูย่าง
อันนี้เนื้ออะไรนะ
เนื้อเนื้อควายครับ
อันนี้เนื้อควาย
ข้าวหลาม
เนื้อควายข้าวหลาม
ครับผม
อืมข้าวหลาม
ไก่ต้มนี่นะเนี่ยของของย่างแบบบาร์บีคิวแล้วก็บุฟเฟ่แบบนั้นนะ
ข้าวหลามนี่เขาขายยังไง
Cái này bao nhiêu ạ? Một cái ạ? หมื่นห้าดอง
เป็นเงินไทยเท่าไหร่
ต่อหลอดเนี่ย เป็นเงินเวียดนามครับหมื่นห้าดองเท่ากับยี่สิบห้าบาท Cho một cái đi.
เอาอันนึงเอาอันนึง
ข้าวหลามครับข้าวหลาม
ข้าวหลาม
Có cái nào nóng không? Lâu không ạ? Nướng giúp cho em một cái đi. ต้องย่างก่อนนะนะ
ต้องย่างก่อน
เวลาเขาย่างเสร็จแล้วก็จะแกะให้เรากินเลย
ผมมีผมมีเงินเป็นแสนน่ะ
กี่บาท อืม
อยากจะเลี้ยง
เลี้ยงได้เป็น
<laughs> เลี้ยง
เป็นพันคนอ่ะ <laughs> เป็นแสนไงเป็นแสน
เอามัน เอามัน เอามัน
เอาเอาไหน
เอามัน มันมัน
เอามันมัน
มันเผา
เอามันมัน
Cho một củ khoai luôn chị ơi.
เอาอะไรครับ
Cho một khoai.
มันเผาหนึ่ง
เอาอะไรดีวันนี้จะเลี้ยง เพราะวันนี้มีเงินเป็นแสน
Củ nhỏ thôi, ăn thử thôi.
<laughs>
Ê, มันครับ
โอ้ยน้องคุณต้องฝากน้องคุณแล้วเอากระเป๋า
อันนี้คือมัน
โอเคได้ครับ
ขอกิน ขอกิน
อันนี้ นี่คือไก่ย่างเนาะไก่ปิ้ง
ใช่ครับไก่ไก่
ไก่ภูเขาเหรอ ตัวละสี่แสนคิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่
เงินดอกครับประมาณเงินไทยก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยนะครับ
คิดเป็น เจ็ดแปดร้อยไม่ถือว่าแพงนะครับโอเคขอบคุณครับ เสานี้นะครับ ฝรั่งเศสสร้างเมื่อปี อ่าปีคศหนึ่งเก้าสองห้านะครับหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า มาถึงแล้วครับน้ำตกกัดกัดนะครับ ที่หมู่บ้านกัดกัด เมืองซาปา อ่าก็จะมีนักท่องเที่ยวหลากหลายนะครับนี่คือน้ำตกกัดกัด ก็เห็นเขาบอกว่าเรียกตามชื่อหมู่บ้านเลยก็ได้นะครับน้ำตกกัดกัด บรรยากาศของน้ำตก หมู่บ้านกั๊ตกั๊ตนะครับ ตอนลงไม่เท่าไหร่นะครับตอนเดินลง แต่ตอนเดินขึ้นนี่สิมันหอบมันไม่ได้หิ้วครับ มันหอบ รู้สึกว่าสองเดือนเดือนสองเดือนนี่หอบอย่างเดียว คันละคน คันละคนราคาไทยเท่าไหร่ มอเตอร์ไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์
ต่อราคาก่อน
อ๋อต่อราคา
Vì em đi nhiều người, sáu người, mỗi người bốn mươi nghìn, được không? Ok
ไงสี่หมื่นไงเขาก็พูดสี่หมื่น
อืม
ในเขาก็ได้บนด้วยไหน
Em đi sáu người em phải xuống giá đi chậm thôi nhá.
ดูสภาพกลับครับดูสภาพนางฟ้ากลับ โอเค ตอนที่เราลงนะครับ เราก็เดินลงมาเรื่อยๆเฉยๆเอ้ยชิวๆเดินลงมาชิวๆเฮ้ยขาตั้งแต่ขาขึ้น เราต้องใช้ <laughs> ฝีมืออาชีพครับ นักขับประจำหมู่บ้านนะครับ คนหนึ่งก็ตกประมาณสี่สิบบาทนะครับต่อรองกันได้ ขึ้นภูอย่างเดียวเลย โอเค โอ้ต้องขึ้นโค้งหักศอกหักศอก หักศอก โอเค ดูสภาพสาวม้งตอนขาลงรู้สึกว่าจะชื่นฉ่ำแจ่มใส แต่ขากลับมอมแมม กำเนิด